สวัสดีเพื่อนๆคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาเกมเอ่อ Let's Build a Zoo นะครับผมกลับมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะเพราะว่าติด <laughs> ติดอ่าใช่แล้วก่อนที่ผมจะออกจากรอบที่แล้วนะครับผมก็เล่นเพิ่มเติมนิดนึงนะครับนะก็อันนี้ก็จะเป็นอ่าโซนทะเลทรายนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นกรงงูนะครับที่ผมจะสร้างเป็นสัตว์ต่อไปนะครับที่เราจะเอามาลงในสวนสัตว์แห่งนี้นะครับแล้วก็เอ่อนี่ฮะเราได้สมาชิกใหม่มาสองตัวนะครับก็คือเป็นน้องคาปิบาร่านะฮะซึ่งเอ่อจากรอบแล้วนะผมเล่นไปแป๊บหนึ่งอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็เหมือนว่าจะเกิดเหตุการณ์ไฟป่าขึ้นนะครับแล้วก็มีน้องคาปิบาร่าสองตัวเนี่ยนะฮะที่แบบว่าเขาเรียกไงไม่มีบ้านอยู่นะฮะเพราะว่าเกิดจากไฟป่าอะไรพวกนี้นะฮะเราก็เลยรับเลี้ยงน้องเข้ามาซะเลยนะพร้อมกับมีบ้านกระต๊อบน้อยๆให้น้องด้วยนะฮะอันนี้และอันนี้คืออะไรวะเนี่ยลืม อ๋อเครื่องตัดต่อพันธุกรรมนะครับก็คือจะทำให้อ่าสัตว์หลายๆสายพันธุ์นะครับผสมรวมกันได้นะครับนะหลังจากนี้เรามาเริ่มเล่นกันต่อเลยดีกว่านะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้เราเอ่อรับเลี้ยงน้องงูได้หรือยังนะฮะมาดูกันเดี๋ยวก่อนนะน้องงูเราต้องเอาน้องห่านไปแลกใช่ไหมซึ่งเราแลกห่านได้แล้วฮะตอนนี้นะครับโอเคเราแลกเลยก็แล้วกันนะได้เป็นงูตัวผู้กับตัวเมียมาสองตัวนะครับนะทำไมพวกคนถึงไม่ชอบงูกันนะสำหรับฉันแล้วนะพวกมันดูเหมือนยิ้มอยู่ตลอดเวลาเลยล่ะยังไงก็ตามเกิดอุบัติเหตุขึ้นที่นี่นิดหน่อยนะคือว่าบางคนน่ะเอ่อตายคุณต้องการ วะ what <laughs> ตายเพราะอะไร <laughs> ตายนานี่ เออเออเออก็ก็ได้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 โอเคฮะรับเลี้ยงมาก็ได้อันนี้โอเคครับผมกลับสวนสัตว์นะครับแล้วก็นี่เลยหย่อนไว้ที่นี่เลยฮะเดี๋ยวมาดูไอ้แต่ต่อพันธุกรรมสัตว์ก่อนแล้วกันนะเลือกคู่อ๋อเลือกคู่จากตรงนี้ได้เลยเหรอถูกค้นพบแต่เรายังเอ่อเลือกไม่ได้นะฮะนี้สถิติยอดขายใหม่ว่ะอันนี้อ่าตรงนี้เราก็มีส่วนของเอ่อห้องน้ำนะครับแล้วก็ศาลาพักใจนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าเอามาทำไมเดี๋ยวงูจะเข้ามาในสวนสัตว์แล้วนะฮะนี้แล้วเดี๋ยวงูมันจะไปต่อยอดกับอะไรได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะงูไปต่อยอดเป็นเอ่อนี่ไงน้องหมาป่าไฮยีน่านะฮะน้องไฮยีน่าเฮ้ยประเทศญี่ปุ่นว่ะประเทศญี่ปุ่นเขาให้อะไรเราอะคาปิบาร่าเหรอเออเอาคาปิบาร่ามาเพิ่มไหมเพราะว่าในกรงเรามีอยู่สองตัวก็จริงแต่ว่ามันเป็นตัวเมียทั้งคู่เลยนะซึ่งน่าจะขยายพันธุ์ไม่ได้นะฮะเออรับเลี้ยงได้นะนี้เอาน้องกระต่ายไปแลกนะอันนี้เออคุณรู้ไหมว่าสัตว์อะไรที่คนไม่ค่อยรู้จักแต่ว่าน่ารักที่สุดเลยอะคาปิบาร่าไงล่ะที่ญี่ปุ่นนี้พวกเรารักมันมากเลยนะแต่ก็ยินดีที่จะแลกเปลี่ยนพวกมันกับกระต่ายชนิดนี้นะคุณคิดว่าคุณสามารถเพาะพันธุ์กระต่ายแบบนี้ให้เราสักตัวได้ไหมได้สิครับเออแต่คาปิบาร่ามันน่ารักจริงนะเออได้ยินว่าว่าเออคาปิบาร่าเนี่ยน้องคาปิบาร่าเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะเป็นมิตรที่สุดในโลกด้วยนะเออค่อนข้างจะน่ารักเลยนะอันนี้แต่จะว่าไปตอนนี้เพิ่งเห็นนะเนี่ยจำนวนประชากรกระต่ายเรานี่แบบค่อนข้างมีเยอะเลยนะแลกกับคาปิบาร่า โอเคครับผมนี่ใส่เข้าไปเลยคาปิบาร่าสองตัวหลังนี้ได้งูแล้วฮะเอ่อที่พักเหรอนี่น่าจะไม่ต้องการนะฮะของเล่นสัตว์ <laughs> เดี๋ยวแล้วเอา แล้วงูมันเล่นอะไรอะงูเล่นบอลบ่ เอางูเอาบอลให้งูเล่นมันถูกต้องเหรอวะอันนี้ <laughs> เราเล่นกันจริงเด้อเออเดี๋ยวอันนี้ใส่ของแต่งให้น้องเขาก่อนนะใบเฟิร์นไหมเออน้องงูชอบใบเฟิร์นไหมฮะอันนี้เอาใบเฟิร์นใส่เข้าไปด้วยฮะแปะไว้ โอเค นะ พอประมาณประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวแต่ว่าผมต้องการที่จะแต่งพื้นที่ในโซนนี้ให้มันแบบ ดูดีขึ้นมา แต่ของแต่งเราแบบมีน้อยมากเลยอะเออ น้ำพุเล็กนี่คือ โอ้โห น้ำพุเล็กคือน้ำพุเล็กจริงวะอันนี้ คือไม่มีอะไรเลยอะคือไม่มีของตกแต่งอะไรเพิ่มเลยฮะ เดี๋ยวทำการวิจัยเพิ่มก่อนวะ เออเมล็ดพันธุ์อันนี้อะไรสูบไฟฟ้าอันนี้ไม่ใช่ อันนี้มันจะเป็นค่าคุณธรรมด้านมืดนะฮะ ซึ่งมันไม่ใช่ มันไม่ใช่แนวทางของเราอะฮะ อันเนี้ยพุ่มดอกไม้นี่ก็น่าจะเหมาะนะในการตกแต่ง แต่ว่าผมอยากได้พวกเฟอร์นิเจอร์มากกว่านะ เหมือนจุดของน้องงูนี่คนดูไม่ค่อยเข้าเข้าถึงเลยนะฮะ อาจจะไกลเกินไปว่าจำนวนนกกระต่ายนี่เยอะเกินไปแล้วเนี่ย เอ่อ การคุมกำเนิด ก็คือถ้าเกิดว่าติ๊กถูกแล้วคือพวกน้องๆเขาจะอันนี้ใช่ไหม เขาจะเลิกขยายพันธุ์ใช่ไหมเออ เพราะว่าจำนวนประชากรนกกระต่ายตอนนี้คือเยอะมาก <laughs> ถ้าอย่างนั้นน่ะ เป็นไปได้ผมอาจจะต้องอัพอัพอันเนี้ยไองานวิจัยที่มันเกี่ยวกับอะไรนะ ปล่อยสัตว์คืนสู่ธรรมชาติอ่ะเออ อ่า เราจะมาขยายตรงนี้เพิ่มนะ เดี๋ยว จริงๆผมอยากทำเป็นร้านอาหารตรงนี้เพิ่มนะ เพราะว่ามันจะได้เป็นการดึงดูดคนเนาะ เราก็ทำสูตรเดิมนะ ตรงนี้ก็ปูเป็นพื้นไม้นะ ทำเป็นแหล่งแบบเขาเรียกไงนะ แบบบ่งบอกว่าตรงนี้เป็นจุดนั่งชิลนะอะไรอย่างงี้นะ โอ้โห พอมันเริ่มขยายใหญ่ขึ้นอะไรมันก็เริ่มแบบเขาเรียกไงนะ จัดโซนอะไรได้ยากขึ้นแล้วว่ะอันเนี้ย แป๊บนึงนะ มีอะไรให้เราเล่นอีกไหม อยากได้บ่อน้ำอ่างน้ำอะไรพวกนี้จังเลยอ่ะ แล้วช่วงไหนที่มันจะมาเก็บค่าฟงค่าไฟเราวะเนี่ย แม่งเอ้ย <laughs> ดูแลยากจริงๆเลยเชียว อันนี้ถังขยะแป๊บนึงนะ ต้องมีอันนี้ อันนี้วางไว้ นี่ไง พูดถึงปุ๊บก็มาเลย เงินกู้ <laughs> ยอดชำระขั้นต่ำรายจ่าย โอ้โห เป็นหนี้เฉยฮะนี้ สร้างสัตว์ผสมคาปิบาร่ากับเป็ด ถ้างั้นเราเอาคาปิบาร่ากับเป็ดแล้วกัน เพราะว่า เออเรามีคาปิบาร่ากับเป็ด เป็ดก็บ้าแล้วไม่มีเป็ด มีห่าน มีแต่ห่านชิบหาย เหมือนที่เราทำตรงนี้แล้วแบบว่ารอให้มีคนมาดูเหมือนจะไม่ work นะฮะ เพราะว่าไม่เห็นผลเท่าไหร่เลยอ่ะ เออ ไม่เห็นผลเท่าไหร่เลยในการให้คนมาดูนะนี้ เออ เหมือนคนก็ไม่ค่อยเข้ามาเดินแถวนี้เท่าไหร่นะฮะ เออ ยังไม่ค่อยมีคนเข้ามาเดินเท่าไหร่ ถ้างั้นเดี๋ยว เอ่อ ยังไงดีนะ ตรงกลาง ตรงกลาง เดี๋ยวผมว่าเราน่าจะจัดอะไรสักอย่างตรงกลางได้นะอันนี้ ตรงกลางไหม เออ ตรงกลางแล้วอันเนี้ยใช่ไหม เพราะว่าตรงนี้เป็นไปได้ผมอยากจะใส่แบบร้านอาหารแบบจัดเต็มเลยอะถ้าเป็นไปได้ <laughs> เพราะว่าปัจจุบันคือแบบคนเดินมาฝั่งนี้คือน้อยมากนะฮะ เออ ส่วนใหญ่จะเดินมาอยู่แถวๆตรงนี้นะฮะ เอ้า มีน้องตายฮะนี้ รายงานข่าวเลยวันนี้ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอะน้องกระต่ายต้อง ต้อง ต้องการเตาเผา เตาเผามันอยู่ตรงนี้ฮะ แป๊บนึงถ้างั้นคราฟก่อนเลยอันนี้ พอไหม อ่า เตาเผาใช้หก โอเคครับผม โอเค ได้เตาเผาแล้วอันนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง เพราะว่าน้องกระต่ายเราตายนะ เราต้องใช้เตาเผาอ่ะเนี้ย มีน้องกระต่ายตายในกรงว่ะแม่งโคตรแย่เลย ตอนนี้งูในกรงมีกี่ตัว มีสี่ตัวแล้วนะฮะ นี่น่าจะเป็นลูกของน้องงูนะ เป็นงูหางกระดิ่งเหรอ งูเขียวผสมพันธุ์กันกลายกลายเป็นงูหางกระดิ่ง เออ ผมว่าหลังๆมันเริ่มบริบริหารยากแล้ววะเนี่ย <laughs> เริ่มบริหารยากแล้วนี้ นี่ไงมาแล้วใช่ไหม นี่ไงครับคุณสัปเหร่อ เอาน้องไปด้วย เออ นี่ไงเอาน้องงูไปไปแลกกับน้องหมาไฮยีน่า เดี๋ยวแป๊บนึง เรายังไม่ได้สร้างกรงให้น้องหมาไฮยีน่านะ น้องน้องหมาไฮยีน่าต้องการกรงยังไงอะกรงยังไงวะเนี่ย อันนี้คือกรงประเภทอะไรอะ อันนี้อะไรทำไมเขาไม่ชอบใจฉันหิวข้าวมาก เอาหิวข้าวก็ไปซื้อข้าวกินดิลูก ถ้างั้นเดี๋ยวเราใช้กรงอันนี้ก่อนได้ไหมกรงทะเลทราย โอ้โห ราคาช่องละสิบ ถ้า <laughs> ยืนยันไปนี่คือหมดตัวแน่นอน ต้องทำแล้วจังหวะนี้เหลือแปดบาท ถ้าไม่อยากจะเชื่อ <laughs> อยากจะเชื่อ เอายังไม่ทันได้เตรียมตัวเลยชิบหาย ตังกูไม่มี เออ เงินกู้ที่ต้องการ โอ้โห รอบหน้าเจ๊งซะมั้ง บอกตรงอันนี้ คือแบบเป็นหนี้ไม่ไหวละ <laughs> จริงๆอ่ะ ไอ้ทางข้างหน้าผมรีบสร้างเกินไปเว้ย เดี๋ยวผมต้อง ผมว่าผมต้องสร้างใหม่นะ ในส่วนของข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวข้างหน้าผมว่าผมต้องแต่งใหม่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงผมอยากได้ตังค์เร็วๆอ่ะ ก็คือแบบตอนนี้คือแบบ คือแบบ มันไม่มีวิธีการได้ตังค์อย่างอื่นแล้วเหรอแป๊บนึงนะ มันมีอีกวิธีนึงคือการทำ quest นะแป๊บนึง ตัวแทนจำหน่ายตลาดมืดว่ะ ขายสัตว์ของคุณสู่ตลาด ซื้อสัตว์แปลกๆจากแหล่ง โอ้โห มันมีแต่อะไรก็ไม่รู้ว่าไม่เอาฮะ รายงานบุคคลนี้ต่อตำรวจ ไปฮะ รายงาน กูเป็นคนประพฤติดีฮะ ไม่เอาไม่เอา ถือว่าเราจะขาดทุนขนาดไหนก็ตาม แต่เราจะไม่ขายสัตว์ไปตลาดมืดแน่นอน โดนเชือดแน่นอนนะถ้าไปขายอะ การที่เงินเราหมดตัวนี่มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะ เนี่ย <laughs> ค่าอาหารเหรอ เราต้องลดว่ะ เพราะว่าตอนนี้เรา เออเขาเรียกไงนะ เราจะเจ๊ง <laughs> เราจะเจ๊ง เออ ถ้าพูดตามตรงคือเราจะเจ๊งอะนะ เราเลยต้องลดอาหารนิดนึงนะฮะอันนี้ แป๊บนึงนะ อันนี้ผมว่าก็ยังโล่งๆไปว่ะ แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะมาเพิ่มอะไร <laughs> เดี๋ยวก่อน ดูสภาพสวนสัตว์ตัวเองด้วย ตรงนี้ก็เสียดายก็จริงแต่คือแบบน่าจะต้องลบทิ้งนะ เออ เดี๋ยวไม่ ไม่ ไม่ลบฮะ เพราะว่าของพวกนี้มันยังใช้ได้อยู่ เออ เพราะว่าผมกะจะว่าแบบทำเป็นโซนอันนี้เล่นไง เออ กะจะทำเป็นโซนเล่นไง ตังค์ลืมลืมคิดเรื่องตังค์ <laughs> โอเคนะครับ ตรงนี้เราก็มาทำเป็นคอกหมูเพิ่มนะ ผมว่าพื้นที่ในการใช้น่าจะไม่กว้างเท่าไหร่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แค่นี้พอวะ หรือขยายถึงนี่เลยแล้วกันอะ โอเคครับผม แล้วก็เอาหมูนี่ อ่า นี่มาบริจาค อ่ะ จัดไปเพื่อน บริจาคครับ ได้หมูมา เลือกที่อยู่ นี่เลย มาแล้ว ค่าไฟกู หนี้สินที่มีอยู่บวกเข้าไปอีก ตอนนี้ชิบหายหนักกว่าเดิมอีก เวรกรรม <laughs> ไปศูนย์วิจัย ไอติม ร้านไอติมอยู่ไหน เออ รถไอติมนี่อยู่นี่ วิธีซื้อใจลูกค้าอย่างหนึ่งฮะ ใช้รถไอติมยังไงล่ะฮะ รถไอติม แล้วรถไอติมจริงๆห้านี้ เดี๋ยวก่อน รถไอติมมาขนาดนี้ ร้านสายไหมนี่กระเถิบไปเลยห้านี้ ลงทุนกับรถไอติมครับผมจังหวะนี้ แล้วประเด็นคือน้องหมูมาแล้วด้วยฮะ อันนี้อะไรเอา อันนี้ไปแลกอะเฮ้ย ตัวอะไร ไอ badger เหรอ ที่เราใช้ได้ตอนนี้คือเป็นตัวนี้เลยฮะ ข้อของตัวอะไรอ่ะ อืม เรารัก badger นะ อ๋อ badger จริงด้วยนะ แม้ว่าพวกมันจะชอบเข้ามาพังรั้วก็ตามนะ และก่อกวนก็ตามอ่ะ เราก็ยินดีที่จะขยายครอบครัวของ badger ของเราไปยังสวนสัตว์ของคุณ โอเค ถ้างั้นเราขยาย badger ดีกว่า เราทำกรงให้น้อง badger แล้วกันนะฮะ อันนี้ มาน้อง badger ลูก อ่า อยู่นี่ ศูนย์วิจัยได้วิจัยถึงสิบหกแล้วอันนี้ วิจัยอะไรเพิ่มได้บ้าง กรงภูเขา กรงสวรรณาอ๋อสวรรณานี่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 อันนี้อันนี้อันนี้กรงสวรรณาเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะสวรรณาสวรรณานี่นี่นี่ใช่เลยใช่เลยแล้วคือประเด็นคือจะเปลี่ยนกรงยังไงอะเปลี่ยนให้น้องยังไงวะเนี่ย <laughs> เปลี่ยนยังไงอะแสดงว่าเราต้องทำรั้วใหม่ให้น้องแล้วก็แล้วก็ให้น้องมาอยู่อันนี้จะว่าไปสวนสัตว์ผมนี่ <laughs> เท่าที่ผมเห็นนะเออสวนสัตว์ผมมันไม่เหมือนสวนสัตว์อะมันเหมือนสวนสาธารณะมากกว่า <laughs> ผมไม่เคยไปสวนสัตว์อะผมเลยไม่รู้ว่าสวนสัตว์หน้าตามันเป็นยังไงอะ เออผมก็เลยทำเหมือนสวนสาธารณะมั้งฮะอันนี้ตามความรู้สึก <laughs> มันอาจจะออกมาแปลกๆนิดนึงนะต้องขออภัยนะถ้าเกิดว่าได้ตังค์มาเยอะๆอะถ้าเราลบหนี้เก่าได้ <laughs> หมายถึงถ้าโปะหนี้เก่าได้นะผมว่าผมน่าจะเปลี่ยนอ่าช่องตรงนี้นะผมน่าจะเปลี่ยนทางใหม่หมดเลยนะตอนนี้คือแบบนะไว้ก่อนละกันนี่ไงตัวอ่า badger มาแล้ว อืม เอาเข้าไปตัง <laughs> ตังไม่มีก็ยังสรรหาจะตั้งน้ำพุอีก <laughs> แล้วทำไมกระต่ายเพิ่มมาขนาดนี้แล้วเนี่ยฮะอ่าผมจะทำอันนี้ใหม่ให้นะผมจะทำกรงใหม่ให้น้องไฮยีน่านะครับเพราะว่าอยากให้น้องอยู่สบายไม่ใช่อะไรเอออยากให้น้องแบบอยู่แบบ ตามพื้นที่ของตัวเอง สัตว์ข้ามสายพันธุ์เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้เราได้น้องเป็ดแล้วเนี่ยใช่ไหมเออนี่ไงจัดการ นี่เป็นอะไรหมูกับเป็ดบอ อ่ะเก็บไปเลย เอาละเอาได้แล้วเหรอได้เลยเหรอเป็ดอู๊ดชื่อนี้เลยเหรอเป็ดอู๊ดควรจะไปอยู่ไหนดีวะเนี่ยแต่ว่าตัวเป็นเป็ดวะ ตัวเป็นเป็ดหน้าเป็นหมูเพราะฉะนั้นแล้วน่าจะอยู่กรงนี้ได้ อันนี้เป็นอะไรอ่ะเป็ดกระห่านเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ตัวเป็นห่านเพราะฉะนั้นเราควรจะอยู่กับกรงห่านนะฮะเฮ้ยอันนี้มีสัตว์แปลกๆเข้ามาแล้วเพื่อนเข้ามาดูเร็วเนี่ยเป็ดอู๊ดเนี่ยแปลกสุดๆอันนี้บอกเลยเป็นไงน้องเดินจนเหนื่อยไปหมดแล้ว <laughs> ไม่ได้ตกใจกับสัตว์พันธุ์ใหม่หรอกเลย ถ้ามีตังค์นี่คืออยากจะยัดของนู่นนั่นนั่นมากเลยแต่คือแบบเนี่ยร้านลูกโป่งเนี่ยโอ้โหเอามายังไม่ได้เลยอ้าวชิบหายแล้วตังค์ไม่มี โอ้โห นี่เพิ่มทุกวันบอกเลยว่ากำไรคือแบบทิ้งดิ่งมากอันนี้ไม่เคย <laughs> part นี้นี่คือแบบไม่เคยได้กำไรเลยแม้แต่เศษเสี้ยวเดียวอันนี้คือจะเป็นหนี้ถึงเมื่อไหร่ฮะบอกเลยนะมาหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะเขาเรียกนะปล่อยปล่อยเวลาทิ้งไว้เลยนะอันนี้เดี๋ยวผมจะต้องโปะหนี้ให้ได้โปะหนี้ก้อนนี้ให้ได้เฮ้ยแต่ก็ยังได้ เอ อยู่อ่ะได้ได้ยังไงวะเนี่ยเป็นหนี้ขนาดนี้โอเคนะเดี๋ยวขอจบไว้ก่อนแล้วกันนะครับเกม Let's Build a Zoo นะมันจะเรียกว่าเจ๊งได้หรือยังอันเนี้ย <laughs> กลับมา part หน้าผมว่าน่าจะไม่มีหนี้แล้วคิดว่านะครับ <laughs> เฮ้ยแต่ก็ถือว่าขยายอะไรเพิ่มได้เยอะอยู่นะขนาดเป็นหนี้นะเนี่ยนะเออ <laughs> ขนาดเป็นหนี้โอเคครับผมแต่ก็ขอบคุณมากๆนะที่เข้ามารับชมจนจบนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าชอบมากๆก็กดติดตามนะครับถ้าอยากจะแบ่งปันนะครับก็กดแชร์นะครับมีอะไรอยากสอบถามหรือว่าอยากติชมอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยนะครับหรือว่าอยากจะ request เกมอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยนะครับอ๋อแล้วก็ฝากเพจ Facebook ไว้ด้วยกันครับเพจมีชื่อ ohhiyo นะครับพิมพ์ไปตามชื่อช่องก็ได้นะครับหรือว่าจะพิมพ์ไปว่าแฟนเพจ ohhiyo ก็ได้นะครับขึ้นเหมือนกันนะครับในนั้นก็จะแชร์เกี่ยวกับคลิปเกมนะครับที่ลงในช่องของเรานะครับแล้วก็ลงเกี่ยวกับการ์ตูนมีมนะครับที่เป็นตัวละครมาสคอตจากช่องนะครับใครที่สนใจก็ฝากกดติดตามด้วยละกันครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมจนจบนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ